เสียงกรี๊ดดังๆให้แคนหน่อยแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รู้สึกเวทีที่นี่ยาวและใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวให้ทัวร์แล้วกันครับ ฟังเพลงช้าก่อนนะครับเพลงนี้เพลงแคนนะฮะชื่อว่าเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับ วันนั้น ที่เธอเข้ามา บอกว่ารักกัน ไม่รู้เธอจำได้ไหม ดูเธอรักฉัน ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ มองข้ามความต่างที่เรานั้นมี วันนี้จะทิ้งฉันไป กลับรู้มากมายว่าเพราะอะไรต้องลา ไปกัน ไม่ไหว หลายเรื่องที่ไม่เข้าตา ทำไมกลับเห็นปัญหานับพัน ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะทวงสิ่งใด แค่ถามเพราะอยากรู้ควรต้องทำยังไง ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแรกนั้นทิ้งให้ จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำความรัก ต้องใช้หัวใจ ไม่เหลือเยื่อใย จะฝืนก็คงไร้ค่า บอกเลยตรงๆได้ไหมให้ฉันรู้ว่า เธอยังไม่รักหรือหมดแล้วใจ ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะทวงสิ่งใด แค่ถามเพราะอยากรู้ควรต้องทำยังไง โอ้ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมา ถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำ กลัวว่าจะยอมให้เธอทิ้งง่ายๆในทางวันนี้ แล้วรู้ทีหลังว่าจริงๆเธอนั้นยังแค่ มันคงจะปวดที่สุดรู้ไหม ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า จะจะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่า สักคำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสวัสดีทางขวานะฮะตั้งแต่ชั้นนี้ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับสวัสดีครับ Hello หน้าห้องแต่งตัวฮะอ่าขอบคุณครับที่ทักทายนะครับวันนี้ครับดีใจมากครับมางานของ Guy Laroche นะครับต้องเป็นเสื้อที่แบบว่าเสื้อที่แอนใส่ก็ใช่นะครับหล่อไหมฮะ อ่า ดีใจมากเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างหลังใจแป้วมากครับเดินเข้าไปหลังเวทีแม่นึกว่าคนแคะแต่ละคน แต่ละคนนี่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยโอ้โหแต่ละคนหล่อๆมากเมื่อกี้ได้ยินมาแล้วครับเสียงกรี๊ดดังมากๆด้านหลังหล่อไหมหล่อไหม อ่าอันนั้นตอนนี้ไม่กล้าตอบไม่อ๋อเหรอครับผมต้องบอกว่าแต่ละคนสุดยอดมากครับเมื่อกี้เห็นตั้งแต่ตอนใส่ชุดเสื้อยืดยันใส่ชุดอันนี้แล้วนะฮะหล่อจริงๆครับผมวันนี้ก็เตรียมเพลงมาหลายเพลงครับ เพลงที่สองนะฮะคือตรงนี้ ผมเดินได้ใช่ไหมครับเดินได้ใช่ไหมครับอ๋อ ได้ค่ะโอเคขอบคุณครับ เพลงนี้เป็นเพลงสบายๆเพลงหนึ่งครับไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนอยากจะร้องที่เป็นครั้งแรกนะฮะเชื่อว่าทุกคนร้องได้ฟังกันเลยฮะ รู้ยังเพลงอะไร ยัง มา สวัสดีครับอ่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกรรมการฮะ ด้านหลังเราร่วมร้องเพลงกันได้นะครับอ่า
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แค่คนคนหนึ่งที่ไม่พ้นทั้งใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนหนึ่ง ที่ไม่ต้องเลิศเลอ ได้อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สอหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอมา ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ว้าว อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน ว้าว ร้องได้ไหมฮะว่าไง เออมีคนร้องได้ไหมท่อนสุดท้ายเขาร้องว่าอยากจะใช้กับเธอนะฮะมีอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวร้องพร้อมกัน มันช่างคุ้มคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่รอเฝ้าเจอมาตั้งนาน แต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สอหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ว้าว อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน ว้าว ตอนเวลาเมื่อกี้ว่าไงฮะ โอเคได้อยู่นิดหนึ่ง มา อยากจะใช้กับเธอ โอ้ยรู้สึกเหมือนเดินแบบยังไงไม่รู้ ต้องบอกว่าชีวิตนี้นะครับผมเคยมีโอกาสได้เดินแบบเนี่ย สองครั้งเท่านั้นนะฮะอาจจะเป็นเพราะสัดส่วนอะไรบางอย่างที่แบบว่าเดินแบบไม่ได้ วันนี้ดีใจมากครับได้มีโอกาสได้เดินเขาเรียกว่าเหมือนทางเดินแบบนะฮะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอกระซิบกับพี่สาวแป๊บนึงฮะ
อยากรู้ว่าดีกระซิบอะไรกัน อ่า เดี๋ยวก็รู้ครับว่ากระซิบอะไรกันขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากที่ทุกคนมาร่วมในงานวันนี้นะครับ หลายคนอาจจะมาดูผมหลายคนอาจจะมาดูในแบบ แต่ก็ถือว่าได้ดูทั้งสองอย่างคุ้มนะฮะ ครับผม ด้านหลังสวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ได้เดินมาหานะฮะสวัสดีกรรมการครับ หน้าตาอย่างผมนี่พอจะประกวดได้บ้างไหมฮะ เอ้ยมีคนตอบว่าน่ารักด้วย <laughs> โอเคครับเพลงสุดท้ายก็คือเตรียมให้ทุกคนครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยฟังแล้วก็อาจจะเคยเล่นกิจกรรมของผมกันมาแล้วนะครับอ่ากิจกรรมนี้ครับชื่อว่ากิจกรรมสามคำสุดท้ายฮะ อ่างงกันดิคือกิจกรรมนี้เป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดใครที่ฟังผมพูดอะไรแล้วนะฮะให้พูดตามสามคำสุดท้าย อย่างเช่น น้องๆข้างหลังเวทีหล่อมาก
หล่อมาก
อุ๊ยไม่ครบไม่ใช่ น้องๆข้างหลังเวทีหน้าหล่อมาก
หน้าหล่อมาก
อ่ะงงไหมฮะน้องๆข้างหลังเวทีหน้าหล่อมาก
หน้าหล่อมาก
อ่าก็คือพูดสามคำสุดท้ายนะฮะทดสอบด้านขวามาดีกว่าเดี๋ยวก่อนขวาผมขวาผมด้านนี้อ่า ด้านขวาครับทดสอบเกมนะฮะน้องๆด้านหลังเวทีหน้าหล่อมาก
หน้าหล่อมาก
สุดยอดฮะน้องๆข้างหลังเวทีหน้าหล่อมาก ด้านหลังขอทีหนึ่งนะครับน้องๆข้างหลังเวทีหน้าหล่อมาก เอ้ยอยากได้ยินอยู่ด้วย ต่อไปให้พูดพร้อมกันนะครับโอ้โหแคนหล่อมาก พูดทั้งประโยคเลยฮะ ครับผมที่จริงเนี่ยเพลงนี้ทุกคนจะได้ร่วมกิจกรรมกับกิจกรรมนี้ด้วยกันนะครับฟังกันเลยฮะ มาขอมือหน่อยนะครับฝั่งซ้าย ไปด้านนี้ ฝั่งขวา ฝั่งด้านหลังฮะ เกมกิจกรรมของเรามา เข็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นกับตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียว
ก็อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียว
ปานนั้นเชียว
ตัวนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อนด้านหลังหน่อยสิจะเผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน
เราก็กิน
กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
เราก็กิน
จะใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
เราไม่กิน
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนูขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมมาเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
กินให้เข็ดกินให้เข็ด
แหมน่าจะเข้าใจกติกากันนิดนึงแล้วนะฮะทดสอบกันหน่อยข้างขวาโอ้โหแคนหล่อมาก
แคนหล่อมาก
ข้างซ้ายโอ้โหแคนหล่อมาก ด้านหลังโอ้โห แค่เรามาก โอ้โห ชื่นใจมากครับนั่งแบบนี้มีแต่คนชม ต่อไปขอทุกคนทำกิจกรรมพร้อมกันนะฮะ เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นก็ตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียว
ก็อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียว
ปานนั้นเชียว
ตัวนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อนต้องกล้ามาแต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน
เราก็กิน
กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
เราก็กิน
จะใส่ในแกงอะไรลองได้กิน
ลองได้กิน
อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู กินดูอย่างไร ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำนาน อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆก็อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
กินให้เข็ดกินให้เข็ด
ก็อยากทดลองของเด็ดว่าไง
อะไรอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ไอ้ยะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับแคนโดสตา สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บโอ้
สวัสดีครับ
ยวันนี้มาแบบสบายๆ มานั่งคุยกันแบบสบายๆกันดีกว่านะฮะ
ได้ครับผม
นั่งสินั่งสิ
ครับผม
เจ๊ไม่อยากนั่งอะนะ
ทำไม
เจ๊กลัวตุ่มจะคลอด
แคนพี่ว่าเรายืนขึ้นดีกว่ากลิ่นไม่ค่อยพึงประสงค์แคน
ครับ นั่นนั่นครับพี่ครับพี่
นั่นไงฉันคาดเดาไว้ไม่มีผิดนะ
ยืนขึ้น อ้าว
แคน
ครับผม
หอมใช่ไหมลูก
หอมมากครับผมอะไรหอมพี่
ฮะ
อะไรหอมเออน้องถามอะไรหอม
เออโอนามิ
คิดไม่ทัน
โอนามิหอมไหม
คิดไม่ทันด้วยเออ
โอนามิไง
อ๋อโอเดมิโอเคโอเคนะอ่ะแคนวันนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างได้มาร่วมกิจกรรมที่กิกิโรเราจัดขึ้นครับ
ดีใจมากครับดีใจมากต้องบอกว่ามีเสื้อผ้าสวยๆใส่ด้วยเพราะว่าเราก็เปลี่ยนเสื้อเป็นของ Guy Guy Laroche เหมือนกันแล้วก็
นี
วัน่นี้คนเยอะมากๆครับคนเยอะมากแล้วแต่ละคนก็ร่วมสนุกกันมากๆคือดีใจมากๆที่บอกว่ามีเวทีให้ผมได้เดินแบบด้วยนะขอบคุณมากๆครับผมอ่า
เอ อ โชว์ยังโชว์เดินแบบหรือยังโชว์สักหน่อยสิ
ฮะ โอ้ดีเหรอ
โชว์เดินแบบสักหน่อยจริงๆจริงๆเอาจริงๆไหน music music เดินแบบ
ถ้าเกิดผมเดินแบบกรี๊ดไหม
อ่า อ่า
กรี๊ดนะครับกรี๊ดช่วยกรี๊ดด้วยนะครับกรี๊ดกรี๊ดด้วยนะครับ
แคนแคนเดินเขากรี๊ดแต่พี่เดินเขาโห่เมื่อกี้ รู้ไหม
เดินไหมเดินไหมเดินไหม
เดินนะเอา music music มาพร้อมแล้วไปเลย
ไป
รอ music ก่อนครับ
นี่เดินแบบใช่ไหม
music มายัง music มายัง
เออ
ไปก่อนนะฮะ เอาทุกคนพร้อมยัง พี่ครับผมว่าไม่ใช่เดินแบบละ
โพสโพสโพสเฮ้ยโพสโพสต่อหน้ากรรมการต้องฉีกขาด้วยนะอ่า
พี่ครับผมก็เกิดอาการอายขึ้นเหมือนกัน
เต้นด้วยเต้นด้วยเออเออ
ผมว่าพี่พิธีกรนี่เหมาะจะเป็นศิลปินมาก
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคปรบมือน้องแคนหน่อยแล้
ๆโอเคขอบคุณครับ
วมาถามแคนกันหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ของแคนกันบ้างเวลาอยู่บ้านเนี่ยแต่งตัวยังไงบ้างจ๊ะ
ครับ เวลาอยู่บ้านนะฮะคือถ้าเกิดอยู่บ้านเนี่ยเราก็แต่งแต่งยังไงคือแต่งปกติเลยแต่ว่าถ้าเกิดออกจากบ้านเนี่ยแหละค่อยคิดหน่อยก็คือที่จริงแคนเป็นคนแต่งตัวไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ใช่ครับเข้าบ้านแล้วก็ก็คือพอเข้าไปเราก็เริ่มศึกษาจากพี่ๆน้องๆหรือว่าทางพี่ทีมงานอะไรอย่างนี้บ้าง
อ่า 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 เอ
โอ
ใช่
อ
้
วันนี้ป้ารู้ไหมเขาใส่
ว่า
อะไรนะ
เสื้อผ้าของกิกิลาโรสด้วย
ใช่ของกิกิโรสใช่
รู้สิทำไมเจ๊จะไม่รู้
อ้าวเหรอเอาเป็นไงบ้างแคนวันนี้ได้ใส่เสื้อผ้าของกิกิลาโรสรู้สึกไงบ้าง
อุ้ยจริงๆใส่ตอนแรกผมก็ถามเฮ้ยพี่ครับมีเสื้อที่พอดีกับตัวผมหรือเปล่าเพราะว่า
อ่า
อ๋อเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กใช่ไหม
เราใส่ไซส์ค่อนข้างเล็กใช่ครับก็คือพอมาถึงปุ๊บคือใส่พอดีเลย
อ่า อ่า
ใส่พอดีมากแล้วก็มีไซส์เราเสื้อเขาบอกว่ามีหลายไซส์มากๆคือตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่มีหมดเลย
เออเอาล่ะแคนก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะที่จาก
ใช่
ค่ะ
หนุ่มธรรมดาตอนนี้ได้กลายเป็นศิลปินที่มีแฟนคงแฟนคลับชื่นชอบเยอะแยะมากมายฝากอะไรถึงน้องๆ ยี่สิบ คนข้างหลังหน่อยถ้าเกิดว่าได้เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของกีกีลาโรสแล้วเนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างอย่างที่แคนเป็นอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อ จริงๆจากที่เห็นด้านหลังเมื่อกี้ต้องบอกว่าแต่ละคนดูดีมากอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะหุ่นดีขนาดนั้นเนี่ยต้องต้องผ่านการฝึกเรียกว่าฝึกฝนตัวเองผ่านการดูแลตัวเองมาอย่างสูงเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเข้ามาตอนแรกเราก็เล่นอะไรไม่ไม่ได้เลยแต่พอเริ่มฟิตเนสเริ่มอะไรต่างๆซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะได้อย่างนี้ยากมากๆครับผมก็เชื่อว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยดูแลตัวเองดีอยู่แล้วก็อยากให้ภูมิใจแล้วกันที่ถ้าเกิดใครได้เป็นที่หนึ่งนะครับก็เหมือนกับมันเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าได้เป็นเหมือนกับ ของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังอย่างนี้ด้วยครับก็อยากให้น้องๆทุกคนแบบว่าภูมิใจส่วนใครไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยนอกจากจะทำให้ดูดีแล้วร่างกายแข็งแรงอีกด้วยก็จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยกัน
เออ โอ้โห
ครับผม
เอาล่ะนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแคนมากๆเจ๊อยากจะแทะลมอะไรอีกไหมอยากจะแทะอยากจะดมอยากจะอะไรไหม
เจ๊ก็อยากแต่เจ๊กลัวหลาย
โดนตบใช่ไหม
หลายเท้าไง
อ๋ออะไร
แฟนคลับมันหลายเท้าไง
เออเอาล่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องแคนหน่อยครั
เออนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณแคนมากครับผม
แคนคะของเยี่ยมให้ด้วยค่ะน้องแคน
ไม่ใช่
เฮ้ย
อ๋อเหรอเออ
แคนพี่ชอบกินคอนเน่
ครับผมครับพี่อ๋อทางนู้นทางนู้นมีขายอยู่แล้วพี่ครับผม
แคนแกะสิ
เออ แคนจ้ะมา tag team เจ้หน่อยเออ
แคน แคน
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากฮะได้ครับ
เออ อ่ะ ขอบคุณแคนครับผมอ่าไปพักผ่อนก่อนเลย
โอ้โห
เฮ้ยขอบ้างไม่ได้หรือไงอ่ะ
หิวเหมือนกัน โอ้
ฮะ